กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้พวกผม BLACKLiST ดีเช่นเคยนะเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์เพิ่งสุ่มน้องไปเสร็จเมื่อกี้เลยมันมานะยังไม่ได้เติมเกมกับร้านเติมเกม PowerPay เลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราใช้เพชรในการซื้อไปก่อนอ่าหลังจากที่ผมไปเติมกับร้าน PowerPay ผมจะได้คุยมาอีกหนึ่งอันมันสามารถขายได้อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหานะครับผมซื้อตอนไหนก็ได้รีบอัดให้มันเสร็จดีกว่าโดยในคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าเฮ้ยถ้าเราไม่สุ่มเนี่ยเติมแพ็ครายเดือนเท่าไหร่กว่าจะได้เป็นดาวแดงอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งคำนวณกันดูครับอันนี้ปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่อ๋ออันนี้ถูกแล้วอันนี้กระดูกประจำตัวเราต้องเอาอยู่แล้วครับผมแล้วก็กล่องสีทองตัวนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับผมอย่าเลือกผิดนะเลือกผิดชิบหายไม่มีโอกาสให้แก้ตัวนะเอาล่ะเรามาดูผลลัพธ์ตั้งแต่ดาวม่วงกันดีกว่าครับคุณสมบัติวงแหวนล้ำค่าทั่วไปใช่ไหมมันจะเพิ่มขึ้นทั้งหมด สี่เปอร์เซ็นต์ เราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันคืออะไรวงแหวนล้ำค่าวงแหวนล้ำค่าคือวงแหวนที่ห้าแล้วก็วงแหวนที่หกตามปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีไอเทมตัววงแหวนใช่ไหมเห็นไหมมันจะบวกคุณสมบัติวงแหวนแต่วงแหวนห้าวงแหวนหกมันไม่เกี่ยวแต่สำหรับไอเทมชิ้นนี้ครับบวกของวงแหวนห้าแล้วก็วงแหวนหกนี่เห็นไหมจาก เอ ที เค ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้บวกเพิ่มเติมอีก ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแค่ซื้อมาก็ก็คุ้มแล้วอ่ะ <laughs> จริงนะครับผมอ่ะก็เป็น เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะมาอัพแต่เลเวลนะครับผมว่ามันจะเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดาวเหลืองกันนะครับผมมันอัพยังไงหนอมันต้องมาที่นี่ใช่ไหมอ่าโดยการอัพดาวเหลืองมันจะใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมเดี๋ยวเรามานั่งคำนวณดูครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันใช้เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคุณจะไม่สุ่มแล้วคุณไปเติมบัตรพาร์ทเอานะเอ้ยไม่ใช่บัตรพาร์ทดิบัตรโบนัสเพชรนะครับผมที่มันเป็นเดือนอ่ะตัวนี้ผมขอคำนวณเป็นสามสิบวันเลยก็แล้วกันนะครับผมตัวนี้สามสิบใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสามสิบ สามสาม สามสอง หก สามสาม เก้า สี่เดือนเพื่ออัพเป็นดาวทองลองคิดดูดีนะครับคุณเติมบัตรโบนัสพื้นฐานเนี่ยสี่เดือนเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่สุ่มโหใช่ป่าวะหรือผมคำนวณผิดไม่สิไม่ได้คำนวณผิดใช่ไหมสามคูณสามก็เป็นเก้าสิบใช่นะครับผมประมาณสี่เดือน สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สอง สี่เดือนเลยอ่ะนี่คือการอัพไปดาวทองโอ้ <laughs> แล้วอัพไปเลยดีกว่าครับปึ๊บอ่ะทีนี้คุณสมบัติจากสี่เปลี่ยนเป็นแปดนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ยิ่งเป็นพวกวงแหวนประเภทที่เราเนี่ยทำอายุไว้เยอะยิ่งสูงนะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> โคตรเถื่อนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบวกไปเท่าไหร่บวกไป หกจุดเจ็ด คุณแต่แบบไอ้พวกใครที่ทำวงแหวนล้านปีแบบเห็นแบบก้าวกระโดดเลยนะ เออออฟมันสูงได้แหละทีนี้นะครับผมเราไปดูกันต่อที่ผลลัพธ์เท่าไหร่นะดาวแดงใช่ไหมดาวแดงอย่างที่ผมคำนวณไปคือสี่เดือนใช่ไหมเรามาคำนวณใหม่ครับสาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหก สาม สามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดโอ้โหเกือบเจ็ดเดือนจริงกว่าจะได้สองร้อยสี่สิบ ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมลองคิดเอาดีๆคือถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นตั้งแต่ดาวม่วงจนไปถึงดาวแดงใช่ไหมคุณใช้เวลาราวๆประมาณเกือบปีอ่ะเจ็ด เจ็ดบวกสี่ผมขอคำนวณตีเป็นเจ็ดเดือนเลยนะเป็นอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดเดือนเกือบปีนะครับผมจะตีเป็นปีเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าคุณจะขึ้นเป็นแค่หนึ่งดาวแดงนะ <laughs> โอ้โห บอกได้เลยว่าโคตรดับฝันครับโคตรแพงแล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าจะต้องการแบบไหนครับแล้วก็อัพเป็นดาวแดงครับทุกสัปดาห์เนี่ยผมจะได้อะไรเนี่ยปานกำเนิดโลกเพิ่มขึ้นยี่สิบอันอ่าเดี๋ยวเราไปอ่าน passive แบบใกล้ๆแบบเห็นได้ชัดดีกว่าทุกคนไหนๆขอดูหน่อยนี่ดาวแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจะอัพให้ไปสองดาวแดงไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่าถ้าได้ก็โอเคได้รีวิวเลยอ่าโดยทุกสัปดาห์เนี่ยเราจะได้ปานสีน้ำเงินยี่สิบอันนะครับผมอันนี้ดีเอาไว้ตีขึ้น สองแสน นะจากเอ่อแสนห้าเป็น สองแสน นะครับผมเฉพาะวงแหวนที่ห้านะจะเป็นปานซึ่งจำกัดการใช้งานครับหนึ่งสัปดาห์ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้หนึ่งสัปดาห์หายแน่นอนครับอ่าก็ถือว่าดีนะครับผมช่วยให้เราเนี่ยได้ทำวงแหวนได้ดีมากยิ่งขึ้นครับแล้วคุณสมบัติเนี่ยจากเท่าไหร่เนี่ยจากแปดเป็นสิบสองเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีแล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเพิ่มตั้งแต่หนึ่งดาวเหลืองนะผมไม่ได้ให้ดูซึ่งจะมีการ drop วงแหวนห้าที่ป่าซิงโตเราจะไปพูดกันครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันเพิ่มไปเท่าไหร่นะพอขึ้นหนึ่งดาวแดงเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับผมตรงนี้เพิ่มไปเท่าไหร่อ่า เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้คืออย่างแรกแล้วก็ต่อไปครับจะเป็นเกี่ยวกับป่าสิงโตใช่ไหมเราจะไปดูกันครับ นี่หนึ่งดาวแดงคุ้มนะป่าสิงโตเนี่ยเราสามารถตีได้สี่ครั้งต่อวันซึ่งเขาบอกว่าการันตีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้วงแหวน ห้าหมื่น ปีสี่อันอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราลงไปตีแล้วก็ไม่นับไอ้ที่เราเนี่ยจะมีการ drop เพิ่มนะเหมือนกับว่าเราได้ฟรีสี่วงอะ <laughs> แล้วก็ปราณนะครับผมไอ้ปราณตัวนี้ปราณกำเนิดโลกที่เขาเขียนไว้เนาะก็จะได้ตั้งแต่ ก็จะได้เป็นการอัพตั้งแต่ หนึ่งแสนหกหมื่น ปีขึ้นไปจนถึง สองแสน ปีคุ้มนะครับผมได้มาถึงยี่สิบอันโอ้โหเดี๋ยวเราลองไปท้าทายกันดูครับว่าสี่ครั้งจริงๆทำไมมันกดได้แค่ครั้งเดียวอ่ะขออนุญาตกดออกก่อนได้ไหม อยากกดทีเดียวอ่ะเอาเวลหกนี้ก็ได้อ่าจะได้กดทีเดียวปุ๊บเรามาดูกันครับว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับผมการันตี drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไปฮึบ มาแล้วนี่ drop อย่างแน่นอนครับไหนดูสิ drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้มัน drop กี่วง <laughs> เดี๋ยวนะมัน drop แค่วงเดียวเหรอ เมื่อกี้น่าจะ drop แค่วงเดียวเอาผมนึกว่า drop สี่วงโอ้โหเข้าใจผิดนะครับผมแต่ก็ถือว่าการันตีได้ทุกๆวันละเนาะนะครับผมก็ถือว่าดีอ่ะแต่ผมก็มองว่ามันก็ยังไม่ได้ดีมากนะครับผมเล่นกิจกรรมตอนนี้มันก็เฟ้อมันก็เหลือเฟือแล้วส่วนตัวของผมคิดว่าไอตัวเพิ่ม drop ห้าหมื่น ปีเนี่ยไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ถ้าจะดูดีก็คือตัวปานเลยเดี๋ยวทีนี้เรามาอัพกันดีกว่านะครับผมจากไปที่สองดาวแดงตัวนี้แหละนะครับผมก็คือของดีเลยเลเวลสองใช่ไหมเราอัพไปไม่รู้ว่าจะแบบขึ้นได้หรือเปล่าแต่ผมมีดองไว้เยอะอยู่นะนี่แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์เลยจากอ่าเท่าไหร่นะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอัพไปเรื่อยๆครับ จะพอไหมเนี่ยอุ้ยแต่มีเยอะอยู่นะพอมันต้องพอสิ ไม่พอก็อืมสิบแปดนะครับผมใช้ทีละสิบแปดอยู่โอ้ยมาใช้ยี่สิบเจ็ดแล้วครับผมตอนเลเวลแปดเอ้ยเลเวลเจ็ดไปแปด ปึ๊บเพิ่มขึ้นไหม อืมทำเป็นเล่นผมว่าไอ้ตัวนี้ผมน่าจะขึ้นได้อยู่นะนี่ยังไม่พอทุกคนเดี๋ยวไปรื้อในกระเป๋าก่อน เดี๋ยวไปลื้อในกระเป๋าก่อนไหนวะผมจะขึ้นให้ไปสามดาวแดงเลยอะแต่อาจจะไม่ใช่วันนี้นะสามดาวแดงวันนี้ได้แค่สองดาวแดงตัวไหนที่มันเป็นกล่อง login รายวันตัวนี้มันมีบอกไหม โอเคช่างมันนะครับผมไม่มีบอกก็ไม่เป็นไรเราเลือกไปเลยสี่ร้อยสี่สิบสี่แล้วเราก็จะไปแปลงเป็นหินตัวนี้ก็มีโอ้โหเยอะแยะนะครับผมมาดูกันว่าผมจะได้เลเวลเท่าไหร่มันตีบวกตรงไหนนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวมันต้องกดอัพอ๋อนี่ไงนี่นี่นี่มันอยู่นี่นี่ไงแปดสิบแปดอันที่ผมเลือกมาแล้วก็อุ้ยได้มาแปดสิบแปดคุ้มคุ้มไปต่อ สิบเอ็ดดาวครับผมแล้วก็เอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดเลเวลสิบเอ็ดครับผมอือนี่ครับผม ไปเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับในตอนนี้โอ้โหแล้วก็ ตีบวกขึ้นดาวโอ้ยังใช้อีกไอ้หมายไม่หยุดนะเนี่ยอ๋อแล้วก็เลือกครับผมก็จะมีสายค้อนสายควบคุมแล้วก็สายซับส่วนตัวผมเห็นต่างชาติเขาเลือกมานะมันก็จะเป็นสายควบคุมซึ่งผมจะเลือกเป็นสายควบคุมดีกว่านะครับผมหรือเปล่าวะ อ่าไม่รู้อะเลือกสายควบคุมไปก่อน <laughs> ฮึบอ่ะเลือกสายควบคุมยังไงก็ ไม่มีเสียหายครับผมเลือกสายควบคุมไปแล้วแล้วก็คุณจะได้ในเรื่องของเลือกอาชีพใช่ไหมผมก็เลือกอาชีพไปแล้ว แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วก็การเลือกอาชีพนี่เรามาดูสิ่งที่มันได้ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบโคตรที่จะดีแจ่มแมวแจวเรือทุกคนนี่เพิ่มมาปลดล็อกขุมวิญญาณครับซึ่งจะใช้โอ้โห มันใช้ของปีปิตงเหรอในการปลดอันนี้ความรู้ใหม่เลยเนี่ยโหแล้วผมมีของปีปิตงไหมเนี่ยขออนุญาตหาก่อน ตายแล้ว ไม่น่าจะมีใช่ปะโอเคผมไม่มีจิตปีปิตงครับเพราะฉะนั้นผมน่าจะได้ย่อยส่วนนารีสมุทรขออนุญาตดูของนารีสมุทรบ้างนารีสมุทรนี่ก็ได้ใช้ไหม เอ่อเลเวลแปดดังนั้นผมจะย่อยจิตปีปิตงครับเพราะว่าการอัพจิตปีปิตงตันเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะไปที่ร้านค้ามิตรภาพครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมทะลวงมาถึงเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยเลเวลแปดไปเลเวลเก้าเนาะแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจเลยว่าถ้านารีสมุทรของผมเนี่ยมันไปถึงเวลแปดอ๋อมันมีอยู่ใช่ไหมอ๋อมันต้องทะลวงให้ถึงเลเวลแปดมันถึงจะเปิดได้เอาสรุปคือเปิดได้ทั้งสองตัว เฮ้ยแบบนี้ควรเลือกสายควบคุมแล้วก็สาย support นะอันนี้ถ้าเลือกสาย support มันใช้ได้แบบครบไหมวะอันนี้ไม่รู้นะทุกคนรอแบบว่าคนที่เขามีจิตเต็มๆนะครับผมอัพถึงเลเวลแปดเขาเปิดสองตัวได้ไหมถ้าเปิดสองตัวได้นี่ก็ถือว่าโกงนะครับผม โดยเงื่อนไขการเปิดใช้เนี่ยมันก็จะมีการใช้จิตตัวละครนั้นอย่างเช่นจิตปีปิตงครับเปิดใช้งานก็มีวงแหวนห้าวงแหวนหกหลอม หนึ่งแสนปี damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้นนี่อ่าถ้าเกิดว่าเราหลอมตามนี้สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โหก็ ถือว่าดีนะและทีนี้เราก็สามารถหลอมวงแหวนห้าวงแหวนหกของสายควบคุมได้แต่ตัวอื่นไม่ได้นะครับผมนี่ผมก็จะเอาเป็น สายควบคุมตรงนี้แล้วก็สามารถทะลวงได้ครับผม นี่ทะลวงแบบนี้เลย หลังจากที่เราหลอมไปนะครับผมมันก็จะได้ในเรื่องของตัวนี้แหละที่ผมบอกไปหนึ่งแสนปีก็สามารถทะลวงได้ทั้ง ปีปิตงแล้วก็นารีสมุทรเลยใช่ไหมนารีสมุทรอยู่ไหนเนี่ยเสียดายนะครับผมถ้าเกิดว่าผมมีจิตแปดเนี่ยจะได้ดูว่ามันใช้ได้ทั้งคู่ไหมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าใช้ได้ทั้งคู่และถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ทั้งคู่แบบนี้เนี่ยสลับสายซับเนี่ยน่าเอานะเพราะว่ามันเปิดได้ถึงสามตัวไง เถื่อนเลยนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจิตมันซ้ำกันหรือเปล่าขอผู้รู้เนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยหรือไม่ก็บอกใน Discord ก็ได้ครับผมนี่นะทะลวงได้ ก็มาทะลวงครับผมอ้าวแล้ว ทีนี้มันมีที่ตีหลอมเหรออ๋อนี่ไงครับผมเพิ่มด้วยนะครับผมสามารถตีบวกวงแหวนหลอมอันนี้ได้นะโดยตัวนี้ผมเลือกเป็นสายควบคุมเพราะฉะนั้นวงแหวนห้าวงแหวนหกของสายควบคุมเนี่ยมันจะสามารถหลอมได้แต่ส่วนตัวอื่นที่ไม่ได้เลือกมันก็ไม่ได้มีให้หลอมครับผมเห็นไหมนี่ทะลวงไม่ได้นะครับผมหลอมก็ไม่ได้ด้วยไม่มีให้หลอมนะมันมีแค่หนึ่งถึงสี่ครับผมวงแหวนห้าวงแหวนหกไม่มีนะครับผมปลดเฉพาะสายควบคุมเท่านั้นอ่าทีนี้ก็สามารถเพิ่ม crit damage ให้สายควบคุมแล้วก็เพิ่มพลังจิตให้กับปีปีตรงได้แล้วนะโอ้โหถือว่าดีครับผมวันนี้ยังไม่หยุดผมขอไปต่อเพราะว่าในใจของผมเนี่ยผมอยากไปสองดาวแดงมาไอ้สามดาวแดงผมรู้สึกว่าคุ้มคุ้มจัดเลยอ่ะคุยหงฟีนิกซ์อ่ะ <laughs> คิดให้ดีๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่สุ่มเนี่ย นะของดีไม่สุ่มได้ไงล่ะแปดอันโอ้โหอันนี้ได้ทั้งสี่สิบเสียดายมากเลยแล้วก็อันนี้เลือกวัตถุอันนี้น่าจะอัพอย่างอื่นเดี๋ยวนะร้านหินลุงหายเหรอไม่ได้ดูผิดนะครับผมร้านหินลุงหายจริงๆ เอาไปไหนวะ <laughs> ร้านหินลุงก็ไม่มีให้แลกอะไรวะเนี่ยเกมบั๊กอีกแล้วเหรอตัวใหม่เข้ามาบั๊กเลย โอ้โห ได้แค่นี้นะครับผมได้แค่นี้แล้วก็ไปตีบวกให้มันสุดท้ายนะครับผมไม่รู้ว่าได้เพิ่มมาเท่าไหร่ โอ้ครั้งละห้าสิบสี่เลยนะแต่ละเลเวลผมก็จะพยายามขึ้นไปสามดาวให้ได้ครับผมปึ๊บอือหือปึ๊บเข้าไปโอ้โหสิบห้าเวลสิบห้าครับผม อ่ะนะครับผมไปเรื่อยๆครับตอนนี้ได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเป็นประมาณนี้สิ่งที่ผมจะไปเนี่ยก็คือสามดาวผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากเลยนะจะไปปลดถึงสองอาชีพและอีกอาชีพหนึ่งที่ผมจะไปปลดก็คือสาย support นั่นเองครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้กันแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยจิตเนี่ยมันสามารถใช้พร้อมกันทั้งสองตัวละครได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปถามคนรู้แล้วก็จะมาเขียนคอมเมนต์ไว้ที่ปักหมุดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you on my way fuck you bitch ว่ากู ไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงเพราะ